สัญญาณที่เราบอกว่าที่มนุษย์ได้ยินเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถ้ามันผ่านเข้าไปที่คอมพิวเตอร์เนี่ยคอมพิวเตอร์จะเห็นเป็นยังไง
เราใช้ Input เป็น 3 ช่วงด้วยกันนะครับ ก็คือ
แต่นี้มาดู Signal Terminology สัญญาณคืออะไรก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คืออาจจะมองเป็น Data Set ก็ได้ เป็นข้อความหรือสัญลักษณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือค่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณสนใจแล้วมันแปรผันกับเวลา
สัญญาณที่เราบอกว่าที่มนุษย์ได้ยินเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถ้ามันผ่านเข้าไปที่คอมพิวเตอร์เนี่ยคอมพิวเตอร์จะเห็นเป็นยังไงมันไม่ได้รู้อะไรไปมากกว่าตัวเลขพวกนี้ค่ะก็คือว่าสิ่งที่คอมพิวเตอร์จะรับจากสัญญาณพวกนี้ไปมันก็คือตัวเลขที่วิ่งแบบที่มันเข้าใจได้ยากอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ยังห่างไกลกับสิ่งที่มนุษย์รับสัญญาณแล้วก็ประมวลผลให้เป็นความเข้าใจให้เป็นความภาษาแล้วก็รู้จำเสียงนะคะอย่างนี้มันก็จะเรียกว่ามี semantic gap เหมือนกันระหว่างคนกับเครื่อง
แต่นี้เนี่ยในระบบสื่อสารเนี่ยมันมีอยู่ในส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่า A to A analog to analog conversion นั่นหมายว่าเราแปลงสัญญาณข้อมูลที่เราจะส่งไปสู่สัญญาณพร้อมส่งที่ยังคงเป็น analog เหมือนกัน อย่างเช่นสัญญาณเสียงพูดนี่เป็นตัวอย่างของข้อมูลก่อนละกัน เป็นสัญญาณ audio ซึ่งเป็นความถี่ต่ำเวลาที่คุณจะส่งออก หรือว่าระยะ 500 เมตร 1 กิโลหรือมากกว่านั้น คุณจะไม่สามารถได้ยินเสียงพูดจากผู้พูด แต่อาจารย์จะพูดถึงหลักการผสมสัญญาณว่าเราทำยังไงเจ้านี่ที่อาจารย์จะนำเสนอมันอยู่ใน A to A ส่วนหนึ่งก็คือ amplitude modulate ที่อาจารย์จะโชว์ นี่คือเป็น block diagram ของการผสมสัญญาณแบบ AM นี่คือสัญญาณ source นี่คือสัญญาณตัวพาคลื่นตัวพาหรือ radio frequency signal สัญญาณคลื่นวิทยุ ซึ่งความหมายว่ามีความถี่ที่สูงมากๆ แล้วก็เมื่อคุณผสมแล้วปุ๊บ นั่นความหมายว่ามันจะไปปรากฏที่บริเวณความถี่สูงของสัญญาณตัวนี้ แต่ไอเดียก็คือเวลาคุณผสมเนี่ยเอาง่ายๆ ก็คือจับคูณกัน multiply สัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือจับคูณสัญญาณคูณกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นบวกลบเจอกันอะไรก็จะเป็นไปลักษณะของการคำนวณอย่างนั้น เพราะสัญญาณที่ได้ตรงนี้ก็คือจะเป็น oscillate แล้วคุณก็จะได้สัญญาณที่เป็น output อย่างของสัญญาณอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์จะดูอันนี้เป็น speech มีองค์ประกอบที่มันดูคล้ายๆกับมีคาบสัญญาณนะ periodic ก็คือคาบนั่นคือการเกิดขึ้นซ้ำกับเพิ่มขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงที่มี pattern แบบซ้ำซากเอาง่ายๆ repeat ซ้ำในตัวมันเอง อันนี้เป็นพยางค์นะครับในคำพูดที่เขาพูดว่า should we chase นี่ก็คือ record ให้เห็นในแต่ละทุกๆ 20 millisecond ก็คือประมาณ 0.2 วินาที นี่คือ segment ของสัญญาณเสียงพูด
ถ้าเรารู้สึกอยากพัฒนา speech ต่อเนี่ย เราอาจจะคิด product เหล่านี้ขึ้นมาได้นะคะ จริงๆแล้วตัวแรกก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ support ผู้ที่มีบกพร่องทางร่างกายทางด้านต่างๆนะคะ มันก็จะช่วยให้เขาสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ได้เท่าเทียมกับทุกคนที่เหมือนเราพิมพ์ได้เขาก็ถ้าเขาไม่ถนัดพิมพ์เขาก็พูดเอา ถ้าเขามองไม่เห็นเขาก็ไม่ต้องไปพยายามมองเห็นเขาก็คุยกับมันอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ใน medical transcription การถอดความของการแพทย์อะค่ะทางด้านการแพทย์เนี่ยมีความต้องการแต่อาจจะในประเทศเราจริงไม่แน่ใจว่ามีความต้องการเยอะขนาดไหน แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเหมือนทุกการรักษาของเขาเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณหมอจะมา record ไว้ว่าโอเคเคสนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในแต่ละวันของเขาอะเป็นเสียง แล้วเขาก็จะต้องมีแอปพลิเคชันในการถอดความพวกนี้ถอดความ กระบวนการรักษาของเขา แล้วก็เก็บบันทึกไว้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะมีประโยชน์เป็นการทำ document นะคะให้คนถัดๆไปหรือคุณหมอถัดๆไปเนี่ยสามารถมาใช้งานได้ หรือว่าตีพิมพ์เป็นงานวิจัยหรืออะไรอย่างเงี้ยได้
สำหรับโมเดลหลักของเรานะครับ เราจะใช้เป็นตัว architecture ของ Deep ConvNet ซึ่งสำหรับ Input ของเราเนี่ย เราใช้ Input เป็น 3 ช่วงด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น Input ที่ไม่ได้มีการฟิลเตอร์มาเลยนะครับ แล้วก็มีการใช้คลื่นความถี่นะครับที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็คือ 0 ถึง 1,200 เฮิรตซ์ 1,600 ถึง 4,000 เฮิรตซ์ แล้วก็ 3,200 ถึง 8,000 เฮิรตซ์นะครับนำไปผ่าน convolution neural network นะครับ แล้วก็มันนำมาสร้างเป็น latent vector นะครับ เพื่อนำไป predict ต่อไป ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยมันได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ